บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ทันใดนั้นนางก็ถามด้วยเสียงเบาเพื่อหยั่งเชิง คือว่าคุณตำรวจฉันอยู่แต่ที่บ้านจะคุยกับลูกเขยในเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวไม่ได้เหรอ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยุติธรรมตบโต๊ะด้วยความโกรธพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจยุติธรรมที่อยู่ข้างๆว่าบอกแล้วว่าผู้หญิงโง่ๆแบบนี้ยังไงก็เชื่อถือไม่ได้คุณยังต้องปล่อยเธออีกได้ยินหรือยังว่าหล่อนพูดอะไร เขาจะลงไปเผชิญหน้าหาเย่เฉินคนนั้นเป็นการส่วนตัว นี่ไม่ใช่ว่าตนเองรนหาที่ตายแถมยังมาพังคดีของเราอีกงั้นเหรอ สีหน้าของตำรวจยุติธรรมคล้ำลงจ้องมองหมาหลันพูดอย่างเย็นชาว่าหมาหลันคุณทำให้ผมผิดหวังจริงๆเมื่อกี้ผมคิดจริงๆว่าคุณจะปิดปากเงียบได้คิดไม่ถึงว่าคุณยังคิดอยากจะเผชิญหน้าเรื่องนี้กับลูกเขย เรื่องเหล่านั้นที่ผมเพิ่งพูดกับคุณไปเมื่อกี้มันก็สูญเปล่าเลยใช่ไหม มาหลันตื่นตระหนกถามอย่างตัวสั่นๆว่าคุณตำรวจพูดจากใจจริงที่ฉันมีจุดจบอย่างวันนี้ได้ทั้งหมดก็เพราะเย่เฉินคนนี้หรือฉันยังไม่สามารถที่จะเผชิญหน้าเขาได้อย่างนั้นหรือ ตำรวจยุติธรรมพูดตำหนิด้วยความโมโหใหญ่โง่ เย่เฉินเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับบัตรแบล็คการ์ด แก๊งอาชญากรเองก็จับตามองมาที่เขาอาจจะเป็นไปได้ว่าทุกการเคลื่อนไหวทุกการกระทำของเขาอยู่ในขอบเขตของกล้องวงจรปิดของพวกมันทั้งหมดอาจจะเป็นไปได้ว่าบ้านของคุณมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดและไม่รู้ว่าเครื่องดักฟังมีกี่ตัวถ้าคุณกล้ากลับไปคุยกับเขาเพียงสักคำเป็นไปได้ว่าจะเป็นการก่ออันตรายต่อชีวิตของตัวเองและทั้งครอบครัวของคุณเลย มาหลันตกใจกลัวและรีบพูดว่างั้นฉันไม่พูดแล้วฉันไม่พูดแล้วฉันจะไม่พูดแม้แต่คำเดียวไม่ว่าใครฉันก็จะไม่พูด ตำรวจอยุติธรรมพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาตอนนี้มาพูดแบบนี้ จะบอกคุณให้นะ มันสายไปแล้ว ผมบอกไปแล้วคนอย่างคุณเชื่อถือไม่ได้ปล่อยให้คุณออกไปจะทำให้เกิดหายนะไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะทำลายงานใหญ่ของเราจากนั้นชีวิตของคุณก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย เมื่อพูดจบเขาพูดกับตำรวจยุติธรรมว่าผมว่าพาเธอกลับเข้าไปกักขังไว้เถอะเมื่อไหร่ที่จบคดีแล้วก็ปล่อยเธอออกมาได้เมื่อนั้น ตำรวจยุติธรรมก็ไม่ได้คัดค้านอีกพยักหน้าแล้วพูดว่าเพื่อความรอบคอบผมคิดว่าก็ทำได้แค่แบบนี้แหละ เมื่อหมาหลันได้ยินที่ทั้งสองพูดคุยกันทันใดนั้นก็ทรุดลงและร้องไห้คร่ำครวญ ในขณะนั้นเธอก็กระแทกปากของเธอด้วยมือที่ถูกใส่กุญแจมือแล้วพูดออกไปว่าคุณตำรวจฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้วจริงๆฉันจะไม่พูดอะไรอีกแล้วจริงๆคุณปล่อยฉันเถอะฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครทั้งนั้นได้โปรดคุณอย่าพาฉันเข้าไปอีกเลยไม่อย่างนั้นฉันต้องตายในนั้นแน่ ตำรวจอยุติธรรมจ้องมองเธอและพูดอย่างเย็นชาว่าผมไม่อยากเชื่อคุณเลย หมาหลันรู้สึกเสียใจมากจนแทบอยากจะทุบตีตัวเองให้ตาย ทำไมตัวเองถึงพูดถึงเย่เฉินขึ้นมาด้วย ตอนนี้จะมีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ตัวเองได้ถูกปล่อยออกไปล่ะ และอีกอย่างถ้าตัวฉันเองไปหาเย่เฉินแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร บัดนี้ผู้ก่ออาชญากรรมตั้งใจให้เย่เฉินเป็นเพราะตัวเองคันมือและไม่สามารถทนต่อสิ่งล่อใจได้แม้ว่าตัวเองจะไปหาเย่เฉินเพื่อชำระบัญชีก็ไม่มีเหตุผลโดยชอบธรรมที่จะทำได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอาชญากรข้ามชาติที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ถ้าหากว่าเป็นเพราะตัวเองด่าเย่เฉิน สุดท้ายมันก็ก่อให้เกิดหายนะร้ายแรงให้แก่ตัวเองไม่ใช่ว่าเป็นการเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงเลยเหรอ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วเพราะตัวเองปากเสียเมื่อสักครู่ เดิมทีมีโอกาสที่จะได้รับการปล่อยตัวเองไปแล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าหาเรื่องให้ตัวเองจนซวยซะแล้ว เธอพิจารณาครั้งแล้วครั้งเล่าทำได้แค่ใช้เล่ห์เหลี่ยมโดยการร้องไห้ขอความเห็นใจ ร้องต่อหน้าตำรวจทั้งสองนายและกล่าวว่า คุณตำรวจพวกคุณไม่ปล่อยฉันไปจริงๆเหรองั้นหากฉันได้กลับไปในสถานกักขังอีกฉันจะแขวนคอตัวเองตายเลย บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อได้ยินหมาหลันที่พยายามคิดฆ่าตัวตาย เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองมองหน้ากัน ตำรวจยุติธรรมคนนั้นเอ่ยปากขึ้นมาว่า หมาหลันพวกเราพิจารณาปล่อยคุณออกไปได้ แต่มีบางปัญหาที่จะต้องคุยให้คุณเข้าใจก่อน หากพวกเราปล่อยคุณไปแล้วเมื่อคุณกลับถึงบ้านครอบครัวของคุณถามการหายไปของคุณสองวันนี้คุณจะบอกพวกเขาว่ายังไง มาหลันรีบตอบฉันฉันก็จะบอกพวกเขาว่าสองวันนี้ฉันสองวันนี้ มาหลันอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นานและไม่บอกเหตุผลออกมาเพราะเธอเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากกลับบ้านไปจะอธิบายสามีกับลูกสาวเธออย่างไร สุดท้ายแล้วที่เธอหายไปอย่างไม่มีเหตุผลสองวันสองคืนที่สำคัญกว่านั้นก็คือทั่วทั้งร่างกายไม่มีตรงไหนดูดีเลยพอมองก็รู้ว่าโดนตีไม่น้อย ที่สำคัญกว่าก็คือแม้แต่ฟันหน้าทั้งสองซี่ก็หักแล้วแบบนี้น่าเวทนาเกินไป ตำรวจยุติธรรมกล่าวอย่างนิ่งๆว่างั้นเอาอย่างนี้ผมเสนอไอเดียให้คุณอย่างหนึ่งถ้าหลังจากที่พวกเราพิจารณาปล่อยคุณออกไปแล้วนั้นหลังจากที่คุณกลับถึงบ้านก็บอกสามีลูกสาวและลูกเขยของคุณว่าสองวันนี้คุณหลงเข้าไปในองค์กรแชร์ลูกโซ่แห่งหนึ่งและองค์กรแชร์ลูกโซ่นั้นล้างสมองคุณหลอกให้คุณไปธนาคารและฉ้อโกงจนเสร็จสิ้นหลังจากนั้นคุณก็โดนตำรวจจับ มาหลันรีบพยักหน้าและพูดว่าคุณตำรวจไม่ต้องเป็นห่วงขอแค่คุณปล่อยฉันไปฉันจะบอกครอบครัวของฉันตามคำแนะนำของคุณแน่นอนจะไม่เปิดเผยเรื่องนี้แม้แต่คำเดียวและจะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการจับแก๊งอาชญากรข้ามชาติของคุณ ตำรวจตอบอืมและพูดเบาๆว่าโอเคเรื่องนี้เราขอไปปรึกษาหารือหน่อยและจะส่งคุณกลับไปที่สถานที่กักขังก่อนถ้าพวกเราหารือกันเสร็จก็จะปล่อยให้คุณออกมาสถานที่กักขังจะดำเนินการต่อให้คุณเอง มาหลันรีบถามคุณตำรวจคุณคงจะไม่หารือกันจนสุดท้ายก็ไม่ปล่อยฉันไปหรอกใช่ไหม ตำรวจอยุติธรรมตบโต๊ะตำหนิว่าเรื่องนี้เราต้องปรึกษากัน คุณกลับไปและทนรอฟังผลของพวกเราก็พอแล้วที่นี่ไม่มีที่ว่างให้คุณต่อรอง เมื่อมาหลันได้ยินก็ไม่กล้าพูดอีกทำได้เพียงยอมรับปฏิบัติตามกฎพูดอย่างสั่นๆว่าคือว่าคุณตำรวจตอนนี้ฉันแค่กลับไปรอฟังข่าวใช่ไหม ใช่ ตำรวจอยุติธรรมกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเราจะให้ตำรวจขับรถส่งคุณกลับไปคุณต้องจำไว้หลังจากที่ออกไปจากประตูนี้ห้ามพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาด มาหลันพยักหน้าและใบหน้าเต็มไปด้วยความแน่วแน่ พูดรับประกันว่าคุณวางใจเถอะแม้ว่าจะตีฉันฉันก็จะไม่พูดสักคำ ต่อจากนั้นมาหลันก็โดนตำรวจทั้งสองขับรถพากลับไปที่สถานกักขัง ณ ถนนที่กำลังเดินทางกลับเธอรู้สึกหดหู่ใจมาก ยังไงก็คิดไม่ถึงมาก่อนเรื่องนี้กลายเป็นแบบนี้ไปได้ เรื่องที่สำคัญเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะไปหาไอ้คนเลวเย่เฉินเพื่อคิดบัญชี มิฉะนั้นถ้าหากตัวเองไม่ระวังคำพูดให้ดี หลุดปากขึ้นมาเมื่อตำรวจรู้พวกเขามีโอกาสที่จะจับตัวเธอกลับไปที่สถานที่กักขังอีก ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เธอถึงจะได้ออกมาอีก เมื่อหมาหลันถูกส่งกลับไปที่สถานกักขัง เซียวฉางควรแทบจะรอไม่ไหวที่จะหาโอกาสพบกับฮานเหมยชิงอีก เมื่อคืนกินอาหารบ้านๆแสนอร่อยกับฮานเหมยชิงที่บ้าน และเป็นอาหารที่ฮานเหมยชิงลงมือทำเองกับมือ สิ่งนี้ทำให้เซียวฉางควรอารมณ์ดีมาก ครั้นแล้วตอนเช้าเขาส่งวีแชทหาฮานเหมยชิง ชวนเธอไปเดินเล่นที่มหาวิทยาลัยจงซานที่เคยเป็นมหาวิทยาลัยเก่าของพวกเขาทั้งสองคน เพื่อรำลึกความทรงจำในตอนนั้น เมื่อฮานเหมยชิงได้ยินว่าเขาชวนเธอไปเดินเล่นที่มหาวิทยาลัยเก่า เธอรีบตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเล บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ทันใดนั้นเซียวฉางคนก็รีบแต่งตัวซะดูดี แม้แต่อาหารเช้าก็ลืมกินไปเลยและรีบเตรียมตัวออกจากทอมสัน เมื่อเซียวซูหลันเห็นพ่อแต่งตัวจึงรีบถามขึ้นทันทีว่าพ่อเช้าตรู่ขนาดนี้จะรีบไปไหนเหรอ เซียวฉางควรกล่าวอย่างร่าเริงว่าฉันมีนัดกับคุณป้าฮันวันนี้จะไปเดินเล่นกันที่มหาวิทยาลัยเก่า เธอไม่ได้กลับมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เซียวซูหลันได้ยินดังนั้นจึงโกรธขึ้นมาทันทีและเอ่ยปากถามไปว่าแม่หายไปเกือบจะสองวันสองคืนแล้วยังไม่ได้ข่าวคราวเลยทำไมพ่อถึงไปเที่ยวกับคุณป้าฮานอย่างสบายใจได้ล่ะคะ หรือว่าพ่อจะไม่คิดจะตามหาการหายตัวไปของแม่ใช่ไหม
เฮ้อเฮ้อเซียวฉางควรหัวเราะเบาๆสองครั้ง กล่าวอย่างปิดบังโธ่เอ๋ยเรื่องตามหาคนไม่ได้เป็นเรื่องของลูกกับเย่เฉินหรอกเหรอ
ยังไงพวกลูกทั้งสองคนก็ยังเป็นวัยรุ่นกัน ทำอะไรก็น่าเชื่อถือกว่าคนแก่อย่างพ่ออยู่แล้ว พ่ออดทนรอข่าวดีจากพวกลูกๆก็พอแล้วล่ะนะ เซียวซูหลันพูดอย่างโมโหว่า พ่อคะพ่อเป็นแบบนี้หนูจะโกรธจริงๆด้วย ทำไมเวลาแบบนี้ถึงไม่สามารถลำดับความสำคัญก่อนหลัง ในใจพ่อความปลอดภัยของแม่ไม่สำคัญเท่ากับการไปมหาวิทยาลัยเก่ากับคุณป้าฮานงั้นเหรอ เซียวฉางคุณรู้ดีว่าเรื่องแบบนี้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นเขาจึงไม่อยากโต้เถียงเรื่องนี้กับลูกสาวมากนัก ดังนั้นเขารีบโบกมือแล้วพูดว่าโธ่เอ๋ยจะสายแล้วไม่คุยด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาค่อยคุยกันนะขอตัวก่อนแล้วเจอกันบายบายปูนปูน เมื่อพูดจบเขาก็เดินก้าวออกไปทันใด สุดท้ายแล้วเซียวซูหลันเรียกเขาแต่ก็ไม่ได้ผล เซียวฉางควรรีบเปิดประตูออกไปแล้ว มองเซียวฉางควรออกไปเธอจึงพูดกับเย่เฉินด้วยความโมโห คุณเห็นหรือยัง ครั้งนี้แม้แต่คุณพ่อก็ไม่พาไปฉันเชื่อว่าคุณป้าฮานก็ไม่พาลูกของเธอไปเช่นกัน พวกเขาทั้งสองจะไปในโลกที่มีแต่เขาสองคน เย่เฉินรีบพูด โธ่เอ๋ยคุณไม่ต้องคิดมากแล้ว พวกเขาก็แค่เจอกันตามประสาเพื่อนเก่าเท่านั้น โลกที่มีแต่เขาสองคนที่ไหนกันล่ะ เซียวสู่หลันพูดด้วยดวงตาแดงก่ำ คุณไม่ต้องพูดแก้ต่างแทนพวกเขาหรอก ระหว่างพวกเขามันคืออะไรฉันมองตาเดียวก็ดูออกแล้ว ขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นเธอถามเย่เฉินอีกว่า จริงสิเพื่อนๆเหล่านั้นเริ่มช่วยคุณหาตัวแม่ที่หายไปหรือยัง พวกเขาส่งข่าวอะไรกลับมาหาคุณบ้างไหม เย่เฉินกล่าว พวกเขาบอกผมว่าเร็วที่สุดก็ภายในวันนี้ ถึงจะรู้ผลอีกอย่างผมก็ขอให้พวกเขาไปสอบถามแล้ว ช่วงนี้ไม่ได้เกิดเรื่องร้ายแรงอะไรในสังคมหรือคดีอาญาอะไร ดังนั้นพวกเขาจึงบอกผมว่าโอกาสที่แม่จะตกอยู่ในอันตรายมีน้อยมาก วันสองวันนี้น่าจะพบแม่และพากลับมาได้ เมื่อได้ยินดังนั้น อารมณ์เซียวสู่หลันก็ดีขึ้นมาหน่อย เธอถอนหายใจพูดว่า หวังว่าเพื่อนของคุณจะเชื่อถือได้หน่อยนะ ถ้าให้ดีวันนี้ให้แม่กลับมาได้ ไม่อย่างนั้นฉันคงจะต้องหมดอาลัยตายอยากแล้วจริงๆ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะตำหนิในใจ ถ้าจะให้เธอกลับมาแน่นอนมาว่าเมื่อไหร่ก็ปล่อยออกมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือต้องให้นางหุบปากด้วยความสัตย์จริง มิฉะนั้นหากปล่อยหล่อนกลับมายิ่งจะทำให้เกิดภัยแอบแฝงมาด้วย กรณีนั้นยอมปล่อยให้นางอยู่ในสถานกักขังยังจะดีกว่า ครั้นแล้วเขาก็ส่งข้อความวีแชทให้เฉินเจอข่าย ถามเขาว่าเรื่องแม่ยายผมคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ไม่นานเฉินเจอข่ายตอบกลับว่าคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝั่งนั้นไว้แล้ว บอกว่าร้ายแรงมากผมเชื่อว่าเธอไม่กล้าพูดมั่วแน่นอนครับ เย่เฉินวางใจและกล่าว เอาแบบนี้คุณหาคนเข้าไปสักสองสามคนช่วยผมจัดฉากหน่อยเพื่อช่วยให้นางปิดปากให้สนิท บทที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ในเวลานี้เซียวฉางควรแต่งตัวเหมือนชาวจีนพ้นทะเลที่กลับมาจากหนานหยาง ทั้งหล่อและดูดีมีสไตล์ ครั้งนี้เขากับฮานเหมยชิงดูสนิทกันมาก เซียวฉางควรไม่ได้พาเย่เฉินมาด้วย ฮานเหมยชิงเองก็ไม่ได้พาพรลูกชายของเธอไปด้วยเช่นกัน เซียวฉางควรขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้า ซีรีส์ส่วนตัวมุ่งหน้าไปรับเธอที่โรงแรมป่านจินห้านกงเพื่อกลับไปมหาวิทยาลัยเก่าด้วยกัน ขณะนี้ฮานเหมยชิงสวมเสื้อโค้ทขนสัตว์สีเทาตัวยาว ดูมีออร่ามาก พบกันที่โรงแรมป่านจินห้านกงเซียวฉางควรรู้สึกหลงไปกับเสน่ห์ของเธอ เขาลงจากรถส่วนตัวและเปิดประตูให้เธอ ปากอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาว่า เหมยชิงวันนี้คุณแต่งตัวสวยจริงๆ ฮันเหมยชิงยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เราก็อายุปูนนี้กันแล้วยังมีอะไรที่สวยไม่สวยอีกแล้วก็เพียงแค่จะกลับไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยเก่า เพราะงั้นแต่งตัวให้ดูสะอาดเรียบร้อยหน่อย ไม่อย่างนั้นจะทำให้มหาวิทยาลัยเก่าเราขายหน้าเอานะ ขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นฮันเหมยชิงก็พูดอีกว่า และอีกอย่างวันนี้ต้องปาร์ตี้กับเพื่อนเก่าของโรงเรียนเราอีกด้วย อ๋อจริงสิ เซียวฉางควรลูบหัวแล้วพูดว่าดูความจำผมสิผมแค่อยากจะมาเยี่ยมมหาวิทยาลัยเก่ากับคุณ ผมลืมเรื่องนัดพบเพื่อนร่วมชั้นไปเลย จริงสิสถานที่นัดพบเพื่อนร่วมชั้นได้กำหนดไว้แล้วหรือยัง ถ้ายังผมให้ลูกเขยช่วยได้นะ ฮันเหมยชิงรีบพูดว่าเราได้กำหนดสถานที่กันไว้แล้วฉันให้พรช่วยจองให้เขาบอกว่าในพื้นที่เรียกว่าคลับเฮาส์ฮุยหวง เซียวฉางควรพูดด้วยความประหลาดใจคลับเฮาส์ฮุยหวงเหรอ ที่นั่นมีเงื่อนไขของลูกค้าสูงมากเลยนะพอมาถึงจินหลิงก็เป็นสมาชิกที่นั่นได้ทันทีเลยเหรอ ฮันเหมยชิงยิ้มและพูดว่ารายละเอียดนี้ฉันก็ไม่รู้รู้แค่ว่าเขาบอกฉันว่าสำนักงานกฎหมายของเราดูเหมือนจะเป็นบริษัทแม่ของคลับเฮาส์ฮุยหวงแห่งนี้มีความสัมพันธ์ที่ยาวนานกิจการทางกฎหมายในต่างประเทศทั้งหมดของพวกเขาได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานกฎหมายของเรา เซียวฉางควรอดไม่ได้ที่จะตกใจ บริษัทแม่ของคลับเฮาส์ฮุยหวงก็ย่อมเป็นตระกูลซ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังในจินหลิงเขาคิดไม่ถึงว่ากิจการทางกฎหมายในครอบครัวของฮานเหม่งชิงเป็นหุ้นส่วนกับตระกูลซ่ง เดิมที่เขาต้องการให้เย่เฉินลูกเขยของเขาช่วยจัดสถานที่คลับเฮาส์ฮุยหวงให้ซึ่งจะทำให้เขาสามารถโชว์ power ได้ แต่คิดไม่ถึงว่าลูกชายของฮานเหมยชิงจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วและก็ไม่ธรรมดาจริงๆครั้นแล้วเซียวฉางควรรีบทำท่าทางเชิญชวนและกล่าวว่างั้นมามาเหมยชิงรีบขึ้นรถสิ ฮานเหมยชิงกล่าวขอบคุณเบาๆนั่งลงบนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์ ห้า ของเซียวฉางควรอย่างสง่างาม เซียวฉางควรขับรถไปมหาวิทยาลัยจงซานไปพลางอดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจไปพลางคุณไปนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วและไม่เคยกลับมาเลยใช่ไหม ฮันเหมยชิงบอกฉันเคยกลับมาประเทศจีนที่ซูหางแต่ไม่เคยกลับมาที่จินหลิง เซียวฉางควรรีบถามคงไม่ใช่เพราะเรื่องในปีนั้นคุณถึงไม่กลับมาที่จินหลิงหรอกนะ
ฮานเมยอชิงตอบอย่างจริงจัง ก็ทั้งสองอย่างนั้นในแง่หนึ่งก็เป็นเพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ฉันไม่อยากกลับมาเผชิญหน้ากับความทรงจำ อีกแง่หนึ่งก็เพราะว่าฉันไม่มีญาติในจินหลิงเลย เพื่อนร่วมชั้นเก่าๆก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว เพราะงั้นฉันก็เลยไม่เคยได้กลับมา
บทที่แปดร้อย เซียวฉางคนพยักหน้าเมื่อนึกถึงการรวมตัวของเพื่อนร่วมชั้นครั้งก่อนเพื่อนร่วมชั้นหลายคนเอาความสัมพันธ์รักสามเศร้าก่อนหน้านี้กับฮานเหมยชิงและหมาหลันมาแซวตัวเอง ครั้นแล้วเขาพูดกับฮานเหมยชิงอย่างจริงจังว่าเหมยชิงการนัดรวมตัวกันวันนี้บางทีเพื่อนร่วมชั้นเหล่านั้นอาจจะยังแซวเราเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นของเราถึงตอนนั้นก็อย่าไปเอาใจใส่เลยนะคนกลุ่มนี้ค่อนข้างเสียมารยาทและหยาบคาย ฮันเหมยชิงยิ้มและพูดว่าขอเพียงแค่ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงแซวคำสองคำไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันกลัวพวกเขาแซวฉันจะพาเพื่อนร่วมชั้นเหล่านี้มารวมกันได้อย่างไร ทุกคนไม่ได้เจอกันมายี่สิบกว่าปีแล้วตอนนั้นมิตรภาพระหว่างเพื่อนร่วมชั้นเหนือสิ่งอื่นใดแซวฉันไม่กี่คำจะเป็นไรไปล่ะ เมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยจงซานเซียวฉางควรจอดรถไว้ที่ลานจอดรถหน้าโรงเรียนเดินเคียงข้างกับฮานเหมยชิงเข้าไปในมหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยกำลังมีการเรียนการสอนกันอยู่ดังนั้นภายในบริเวณมหาวิทยาลัยจึงเงียบมากๆ คนสองคนเดินบนถนนคอนกรีตในมหาวิทยาลัย เซียวฉางควรแนะนำฮันเหมยชิงที่อยู่ข้างๆและพูดว่า ที่จริงหลายปีมานี้มหาวิทยาลัยของเราได้รับการบูรณะและปรับปรุงอยู่หลายครั้ง มันไม่เหมือนเดิมอย่างตอนนั้นแล้ว บอกตามตรงว่าตอนนั้นมหาวิทยาลัยของเราโทรมมากเลย ใช่ ฮันเหมยชิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันจำได้ว่าในมหาวิทยาลัยของเรามีถนนคอนกรีตเพียงเส้นเดียว ก็คือถนนเส้นนั้นที่มาจากทางเข้าประตูมหาวิทยาลัย ถนนสายอื่นลาดด้วยหินกรวดบางครั้งทางมหาวิทยาลัยก็ขอให้นักศึกษาในพื้นที่นำอิฐแท่งจากบ้านมาลาดถนน เมื่อฝนตกถนนเส้นนั้นก็เป็นโคลน ตอนนั้นฉันไม่ชอบเลยแต่มาคิดดูในตอนนี้ก็ค่อนข้างคิดถึงนะ
ใช่ใช่ใช่ เซียวฉางควรยิ้มและพูดว่า ตอนนั้นผมเคยนำอิฐแท่งที่เผาแล้วจากบ้านมาโรงเรียน คุณจำได้ไหมว่าปีนั้นมีงานกีฬาสี สุดท้ายลู่วิ่งในสนามมหาวิทยาลัยของเราแย่มากๆ มหาวิทยาลัยก็เริ่มรณรงค์เราพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้วัสดุที่สามารถนำไปใช้ปูทางได้มากขึ้น
ฮันเหมยชิงยิ้มกล่าว จำได้แน่นอนตอนนั้นคุณควักเงินออกจากกระเป๋าเอง และพานักศึกษาชายหลายคนเข็นรถสามล้อไปซื้ออิฐเผาทุกที่ในเมือง ขณะที่พูดอยู่นั้นดวงตาของฮันเหมยชิงก็มองไปที่เซียวฉางควน เปล่งประกายด้วยรัศมีวิบวับและพูดอย่างทอดถอนใจว่า ฉันจำได้ตอนนั้นพวกคุณลากรถมาที่มหาวิทยาลัยเยอะมาก ต่อมาลู่วิ่งทั้งหมดในสนามครึ่งหนึ่งก็สามารถปูเป็นทางได้โดยคนที่คุณพามา นั่นเป็นเหตุผลที่ครูและโรงเรียนให้ความสำคัญกับคุณมาก จึงตั้งคุณให้เป็นประธานมหาวิทยาลัยของเรา
ใช่ เซียวฉางควรลูบมืออย่างเขินอายเล็กน้อยและพูดว่า ตอนนั้นการทุ่มเทแรงกายแรงใจเป็นที่นิยมไม่ใช่เหรอ
ฮันเหมยชิงพยักหน้าพูดอย่างสะอื้นว่า โธ่เอ๋ยคุณในตอนนั้นเป็นฮีโร่จริงๆทำให้สาวๆต่างชื่นชมคุณจำได้ว่าสาวๆที่ชอบคุณในตอนนั้นต่อแถวกันยาวจริงๆ เซียวฉางคนหน้าแดงก่ำและพูดอย่างร่าเริงว่า ตอนนั้นผู้ชายที่ชอบคุณก็มีเยอะกว่าอีกเยอะจนผมนับไม่ถ้วนเลยว่ามีเท่าไหร่ ฮันเหมยชิงกล่าวและยิ้มเบาๆ ล้วนแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว คนที่ชอบคุณจะมีกี่คนก็ไม่มีประโยชน์ หลายคนเพียงแค่เห็นคุณเป็นแค่หมอกควันที่ผ่านตา แต่เมื่อหันกลับมาก็ลืมหมดแล้ว
ในขณะนี้เซียวฉางควรชี้ไปที่สวนสาธารณะเล็กๆในมหาวิทยาลัย และพูดว่าที่นี่เคยเป็นป่าใหญ่เมื่อถึงกลางคืนมีคู่รักนักศึกษาหลายคู่ พาคู่รักออกมาเดทอกันที่นี่ตอนนั้นเราก็เคยมาคุณจำได้ไหม
ฮันเหมยชิงผู้ที่สงบนิ่งมาตลอด เมื่อเจอคำนี้เข้าไปก็หน้าแดงก่ำขึ้นทันที ทำไมเธอถึงจะจำป่านั้นไม่ได้ล่ะ ตอนนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีคู่รักจำนวนมากมาแอบเจอกัน เธอกับเซียวฉางควรก็มาที่นี่ตั้งหลายครั้ง ตอนนั้นทุกคนอยู่กันในป่าเล็กๆแห่งนี้ สามารถเปิดเผยได้จริงๆรักสุดหัวใจรู้สึกว่าฉันสามารถทำอะไรกับคนรักของฉันก็ได้ แถมยุคนั้นไม่มีที่ไหนให้ไปดังนั้นทุกคนจึงมาที่นี่ใครเห็นก็ไม่ได้รู้สึกแปลก แต่ตอนนี้พอมาคิดคิดดูวัยรุ่นในสมัยนั้นเมื่อคิดดูแล้วก็เป็นคนเปิดเผยและมีความกล้าหาญยิ่งกว่าหนุ่มสาวสมัยนี้เสียอีก